จริงหรือไม่ผมไม่ยืนยัน ผมก็ฝากท่านรองผบ.ตร.ท่านชัดชัยที่เป็นกรรมการสอบบิ๊กโจ๊ก ที่จะให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการ นะ ท่านเป็นคนดี ท่านช่วยดำเนินการด้วยไม่ใช่ท่านไปฟังมาแล้วตำรวจพนมเปญให้หลักฐานท่านมาแล้ว ท่านเก็บเงียบเพราะไม่อยากมีปัญหา ไม่อยากมีปัญหากับใครท่านไม่ได้ครับท่าน ต้องทำความจริงให้ปรากฏว่ามีตำรวจไซเบอร์ไปเอาเงิน จากคอลเซ็นเตอร์ที่พนมเปญจริงหรือไม่หรือไปเอาเงินจากเว็บพนันที่พนมเปญจริงหรือไม่ผบ.ต่ายกิตติพันเพชร ท่านได้รับรายงานจริงหรือไม่ท่านก็ต้องชี้แจงต่อสังคมเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ย ภาพลักษณ์ตำรวจไทยที่พนมเปญเสียหายมากครับ เพราะพนมเปญ เขาบอกเลยครับว่าทำไมเขาถึงทลายปอยเปตไม่ได้ หลังจากที่ท่านชัดชัยเนี่ยไปประสานที่พนมเปญกับตำรวจทหารพนมเปญไม่ถึงสัปดาห์ครับ แค่ 3-4 วัน ตำรวจทหารเขมรพร้อมกับท่านชัดชัย พร้อมตำรวจไทยทลายคอลเซ็นเตอร์ ที่ปอยเปต สามารถ คนไทย เกือบ250 คน แต่คนกลุ่มหนึ่ง ไปประชุมกันโอ้โห เป็นสัปดาห์ กลับมีภาพว่ามีการไปรับเงินจากคอลเซ็นเตอร์กับเว็บพนัน ไอ้จริงหรือไม่อันนี้ผมไม่ยืนยันนะ แต่ผมถามว่าไอ้อย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นจริง ถามว่าเขาจะดีจะชั่วกับบิ๊กโจ๊กนะครับเขาจะดีหรือชั่วกับบิ๊กโจ๊กที่ถูกกล่าวหาว่ารับเงินจากเว็บพนันนะครับผมถามพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เท่านั้นยังไม่พอ นะ ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่า ทำไมผมถึง ต้องมาช่วยสุรเชษฐ์หักพาน กรรมการที่ตัดสินสุรเชษฐ์หักพาน1 ใน 3มีความสนิทสนมกับ ตำรวจกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ที่ดูแลกรรมการที่ตัดสินคดีบิ๊กโจ๊ก1 ใน 3ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน นะ ถามว่ามันจะมีความเป็นธรรมกับสุรเชษฐ์หักพานยังไง ก็ในเมื่อ คน ล้มบิ๊กโจ๊กไม่ให้เป็นผบ.ตร.สนิทสนม ดูแลกรรมการที่ตัดสินคดีบิ๊กโจ๊ก และแบบนี้ผมถามว่า จะมีความเป็นกลางไหมเรียกผมไปสอบ ก็คุยเฉยๆไม่ได้มีการบันทึกสอบปากคำ ผมถามว่ามีความเป็นธรรมกับสุรเชษฐ์หักพานไหม ต่อมาอีก มีการกล่าวหาสารพัด มีเด็กคำกล่าวหา ผมถึงบอกว่า ปี 70 สุรเชษฐ์หักพาน จะกลับมา สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เพราะอะไร เพราะผมเชื่อว่าหลักฐานที่มีการยื่นกับปปช.เป็นหลักฐานที่ไม่มีน้ำหนักเพียงพอ นะไม่มีน้ำหนักเพียงพอ ดังนั้นเนี่ย ขอให้เข้าใจด้วยว่า เพจบิ๊กเกียนต้องเข้าใจด้วยว่า ผมก็รู้จักคุณคุณชื่อใหญ่นะพี่ใหญ่นะครับก็เคยเจอผมอยู่แล้วที่ ปิ่นเกล้า นะของพี่เปียก เราเคยเจอกันอยู่แล้ว ดังนั้นผมไม่ใช่คนพลิกลิ้น ไม่ใช่ลิ้นสองแฉกและไม่ใช่คนที่ นะครับ เอาเงิน ผมบอกเลยว่าพี่โจ๊กจ้างตามราคามาตรฐานแล้วผมก็ไม่ได้ไปสนใจเงินพี่โจ๊กเพราะเป็นการจ่ายกับทนายความของผมที่ผม เอา 20% มาลงกองกลางของชมรมแค่นั้นเอง ข้อตกลงของผมอีกข้อหนึ่ง กับพี่โจ๊กสุรเชษฐ์หักพาน พี่โจ๊กเป็นคนที่มี connection จำนวนมาก มีข้อมูลเชิงลึกจำนวนมาก ประเทศไทยวันนี้ มันขาดผู้กล้าที่จะออกมาปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันแบบผม ผมเห็นว่าสุรเชษฐ์หักพานเป็นคนที่มี connection มีข้อมูลเชิงลึกเชิงลับ เอาละประวัติเขาจะเป็นยังไงก็ช่าง พี่น้องประชาชนก็พิจารณาเอาเองแต่สำหรับผม ผมถือว่า ถ้าผมเอาบิ๊กโจ๊กมาทำงานคู่กับผมในการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน ผมคิดว่าคนไทยได้ประโยชน์ ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนคนในประเทศได้ประโยชน์ ผมมาคุยกับพี่โจ๊กว่า เรามาช่วยกันปราบปรามทุจริตดีกว่า ในฐานะที่พี่โจ๊กไม่ได้เป็นตำรวจแล้ว นะ มาเป็นประชาชนอย่างผม มาจับมือ tag team กันดีกว่า ไปจับกลุ่มคนจีนสีเทา ไปจับพวก เจ้าที่รัฐกรมศุลกากรทุจริต หรือตำรวจทุจริต หรือ รังแกประชาชน ยัดข้อหาประชาชน ดีกว่าไหม นี่คือสิ่งที่ผมชวนบิ๊กโจ๊กมาทำตรงนี้ ผมคิดว่า อย่างน้อยสุดคือประชาชนได้ประโยชน์ ในคดีน้องแตงโม ผมก็ไม่ได้ให้พี่โจ๊กมายุ่งเกี่ยวคดีน้องแตงโม ไม่ได้ให้พี่โจ๊กมาเรื่องคดีน้องแตงโม แต่ผมอยากให้พี่โจ๊กมาเล่า3 ปีที่ผ่านมาว่าพี่โจ๊กเนี่ย ถูกใครสั่งไม่ให้มีการทำคดีน้องแตงโมในขณะที่เป็นผู้ช่วยผบ.ตร.และความเห็นของพี่โจ๊กที่เป็นนักสืบสวนสอบสวนเนี่ยมีความเห็นอย่างไร ให้พี่โจ๊กไปพูดให้สื่อมวลชนฟังให้พี่น้องประชาชนพิจารณาเอา ส่วน ที่คนบอกว่าจะมาฟอกขาวไม่ใช่ครับ จะฟอกขาวไม่ขาวมันอยู่ที่ปปช.นะครับมันอยู่ที่ปปง.เพราะปปง.มาแจ้งความพี่โจ๊กข้อหาฟอกเงินพี่โจ๊กก็มีหน้าที่ต้องไปชี้แจงต่ออัยการ นะครับในคดีพิเศษว่ามีการ ฟอกเงินหรือไม่ก็ต้องไปขึ้นศาลแพ่ง คดีฟอกเงิน คดีปปช.พี่โจ๊กก็มีหน้าที่ไปสู้ว่ามีคนกล่าวหาว่ารับเงินจากเว็บพนันออนไลน์พี่โจ๊กก็มีหน้าที่ไปสู้ว่า จริงหรือไม่อย่างไร เราต้องการบอกตรงๆว่าพี่โจ๊ก เรารับผิดชอบให้แค่นี้ เราไม่มีอำนาจไปให้พลตำรวจเอกกิรติพันเพชร จะให้ไม่ให้พี่โจ๊กออกราชการผมไม่มีอำนาจผมไม่เคยสนใจตรงนั้นอยู่แล้วเพราะผมก็บอกพี่โจ๊กไปแล้วว่าทำใจไปเลยตรงนั้น เขาจะไล่คุณออกเขาจะให้คุณออก ถอดยศอะไรให้เขาทำไปเลย ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าคุณมีหน้าที่ไปสู้ในคดีอาญาอย่างเดียว ตำรวจทุกนายที่โดนคดีอาญา ถ้าไม่ผิด สุดท้ายก็ได้กลับมาเป็นตำรวจอยู่ดีตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อต้องหาคดีอาญา ก็ถูกให้ออกราชการก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของตำรวจทั่วไปแต่เมื่อคุณไปขึ้นศาลศาลยกฟ้องนะครับถึงที่สุดหรืออัยการสั่งไม่ฟ้องคดีที่สุด คุณก็ กลับมาเป็นตำรวจได้เมื่อคุณกลับมาเป็นตำรวจ คุณยังมีอายุราชการถึงปี 2574 นะครับ คุณอาจจะกลับมาปี 71 72 ก็ได้คุณยังเหลือตั้ง 74 มันก็เป็นไปได้หมดเพราะอนาคตข้างหน้าอีก 2-3 ปีไม่มีใครรู้ถึงวันนั้นผมอาจจะตายหาไปแล้วก็ได้หรือ พี่โจ๊ก ก็ไม่อยู่แล้วก็ได้หรือทุกคนก็ไม่มีใครอยู่แล้วก็ได้ คนที่ ล้มบิ๊กโจ๊กเพราะอย่าลืมว่าคุณกิรติพันเพชรปีหน้าอีกปีเดียวก็เกษียณอายุราชการ ต่อมาก็จะเป็นใครพี่หวาน นะครับสืบทอดอำนาจต่อจาก คุณกิรติพันเพชร ก็แค่ 70ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกว่าทุกอย่างคือ อันนี้คือผมทำอย่างตรงไปตรงมา ถ้าเขามีกรรมเขาทำผิดจริง นะครับเขาต้องรับโทษตามกฎหมายอยู่แล้วผมไม่ได้มาช่วยบิ๊กโจ๊กทำดำให้เป็นขาวทำขาวให้เป็นดำไม่ใช่ พี่โจ๊กมีหน้าที่ไปชี้แจงต่อปปช. ถ้าผิด พี่โจ๊กก็ต้องไปขึ้นศาลผมก็ไม่หน้าที่จัดหาทนายความ ไปขึ้นศาลให้พี่โจ๊กแค่นั้นเอง ศาลเท่านั้นจะเป็นผู้ตัดสินถ้าหากว่าปปช.สั่งฟ้อง แค่นี้คือหน้าที่ผมครับ ผมไม่ใช่ เป็นเทวดาที่จะไปช่วยบิ๊กโจ๊กให้หลุดคดีได้หรืออะไรได้แต่ ผมยืนยันว่า ทุกอย่างคือเป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามกติกาสากลดังนั้น วันนี้ใครจะตรวจสอบบิ๊กโจ๊กตรวจไปเลยครับผมไม่เกี่ยว ใครจะแจ้งข้อหาบิ๊กโจ๊กอีก10 คดีก็ไม่เกี่ยว ผมยินดีทุกคนทำได้เลยครับเพราะต่างคนต่างใช้สิทธิ์ของแต่ละคน ผมไม่มีสิทธิ์ไปก้าวล่วงใครอยู่แล้วพี่โจ๊กมีหน้าที่ไปชี้แจงอย่างเดียว นะครับ ชี้แจงหลุดก็เป็น กลับมาเป็นตำรวจก็มีโอกาสเป็นผบ.ตร.แค่นั้นเอง นะอันนี้คือให้เข้าใจทุกคน ข้อตกลงผมมีแค่นี้กับพี่โจ๊กสุรเชษฐ์หักพานนะครับ นะ ผม ไม่ใช่ไปรับเงินพี่โจ๊ก พี่โจ๊กจ้างทนายความของผม ชื่อสุธีพงศ์ที่เป็นทนายส่วนตัวผมที่เป็นสำนักงานกฎหมาย มาดูแลกฎหมายให้แก ผมมีหน้าที่ เอาหลักฐานที่พี่โจ๊กให้มาเทียบกับของพี่โจ๊กแล้วก็ ให้คืนความเป็นธรรมก็คือไปร้องให้มีการตรวจสอบ ผมร้อง รองผู้การตำรวจไซเบอร์ที่ พลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีให้ตรวจสอบว่าเข้าข่ายฟอกเงินไหม นะครับ สอง ผมร้องสมกรให้ตรวจสอบเพราะเขาบอกว่าเขาทำธุรกิจที่ดินผมก็อยากจะรู้ว่าจริงไหมมีการเสียภาษีไหมก็ทำอย่างตรงไปตรงมา ถ้ารองผู้การไซเบอร์ สุจริตถูกต้อง ก็โอเคก็แฟร์ก็เป็นการฟอกให้เขาไปในตัวอยู่แล้ว อันนี้คือเข้าใจกันนะครับนะ เรื่องต่อมาพี่น้องประชาชนครับ หมาแก่เนี่ย เอาผมไปแฝงว่าอุ้มบอยพัทยา เสร็จแล้วบอกรับปากผมว่าวันจันทร์จะผมชี้แจง